我在这儿等着你回来，等着你回来
โครงการรณรงค์เฝ้าระวังอัคคีภัยช่วงเทศกาลตรุษจีนเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางสน.พลับพลาไชยหนึ่ง บก.หก ร่วมกับคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจัดขึ้นบริเวณหน้าสน.พลับพลาไชยหนึ่งเพื่อเป็นการเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น
ครับท่านรองครับโครงการนี้มีความเป็นมายังไงครับ
ครับเอ่อเป็นโครงการที่ทางสน.พลับพลาชัยหนึ่งนะครับได้ได้คิดร่วมกับบกนหกนะครับที่จะเอ่อเนื่องจากว่าช่วงตรุษจีนเนี่ยจะมีไฟไหม้บ่อยนะครับก็อยากจะเป็นการย้ำเตือนแล้วก็รณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยเฝ้าระวังไม่ให้เกิดไม่ให้เกิดอัคคีภัยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคนจีนเนี่ยพอจะไหว้เจ้าที่นะครับแล้วก็บรรพบุรุษเพื่อเป็นสิริมงคลนั้นบางทีก็หลงลืมในการในการที่จะเอาปิดไฟหรือดับไฟอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยเราก็เดินเนี่ยให้ประชาชนได้เห็นว่าเออเราได้มีการป้องกันนะข้างบ้านหรือประชาชนข้างเคียงก็ช่วยป้องกันด้วยนะครับจะได้เป็นการป้องกัน
ครับ
ครับ
ในส่วนของสน.พลับพลาไชยหนึ่งนี้มีร่วมกับหน่วยงานไหนบ้างที่จัดงานตรงนี้ขึ้นมา
มีกตตลของตนนะครับแล้วก็ทำบกนหกครับเป็นเป็นคนคิดเริ่มโครงการนี้ขึ้นมา
ทำขึ้นทุกปีหรือเปล่าครับโครงการนี้
ทำ ทำปีนี้เป็นทุกปีฮะทุกปีปีนี้ปีที่สี่แล้ว
แต่ปีนี้เป็นปีที่สี่
ครับปีที่สี่แล้วเดินจากจุดนี้ไป ไปถนนหลวงแล้วก็
มหาจักร
มหาจักร
กลับมาที่นี่
กลับมาที่นี่เป็นวงกลมครับ
เป็นวงกลม
ประมาณกิโลได้ไหม กิโลได้ครับกิโล
ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่บริเวณพลับพลาไชยนะครับซึ่งเป็นสน.พลับพลาไชยหนึ่งในตรงนี้นะครับมีการจัดงานก็คืองานโครงการรณรงค์เฝ้าระวังอัคคีภัยช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับก็จะมีน้องๆมาจากหลายโรงเรียนที่มาร่วมกิจกรรมรณรงค์แห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องๆกันนะครับว่าน้องๆเข้ามาร่วมรณรงค์ตรงนี้ได้ยังไงนะครับ วันนี้เป็นปีที่เท่าไหร่ที่มา
ปีแรกครับเป็นปีแรกครับ
เป็นปีแรกนะครับแล้วที่ทำตรงนี้คือเราได้ได้การรับเชิญมาจากอาจารย์หรือว่า
อาจารย์เชิญมาครับ
อาจารย์เชิญมาใช่ไหมครับเป็นมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับทำให้ได้แบบความรู้ครับช่วยรณรงค์อะครับ
อ๋อรณรงค์อย่างเดียวนะครับ
ครับ
เคยรณรงค์แบบนี้บ้างไหม
เคยมาบ้างครับ
เคยร่วมรณรงค์แบบนี้บ้างไหม
เคยครับในเดินขบวนต้านยาเสพติดครับ
อ๋อ ครับครับครับเด็กที่มาร่วมรณรงค์วันนี้มาจากโรงเรียนไหนบ้างครับอาจารย์
มาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์นะคะ โรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์
ครับผม
แล้วก็วัดคณิกาผลกับวัดพระพลาชัย ซึ่งเป็นโรงเรียนประถมสองโรงเรียน มัธยมสองโรงเรียนค่ะ
ครับอาจารย์เป็นคนร่วมกิจกรรมตรงนี้เราได้รับการประสานจากตรงไหนมาครับ
ทางสน.พระพลาชัยหนึ่งนี่แหละค่ะ
พระพลาชัยหนึ่งนะครับ
ซึ่งค่ะเขาเป็นแนวหลักในการดำเนินกิจกรรม
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานราชการรวมถึงประชาชนทั่วไปมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยครับ ภายในงานหลักๆ จะเป็นการเดินรณรงค์แจกโบชัวรู้ทันภัยใกล้ตัวให้กับประชาชน และการแสดงเชิดมังกรต้อนรับตรุษจีนที่ใกล้จะมาถึงนี้ ซินเจียอยู่อี ซินนี้ฮวดไช้ สังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพ วัชราตาคำ ทีมข่าวระวังภัย รายงาน
春风迎面吹，桃花朵朵开。